สวัสดีครับมาพบกับผมเซลแป้งโตโยต้าหนึ่งเก้าแปดแปดเดิมนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถอ่าสี่ประตูนะครับเป็นตัวเริ่มต้นคันนี้แต่งว่าดุดันนะครับเป็นล้อขนาดใหญ่เลยแปลงหน้า GR เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมพามาดูว่ามีอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมตรงไหนกันบ้างนะครับที่เราแต่งเข้าไปเรื่องมาเลยครับ ครับมาเริ่มที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าเราเป็นกระจังหน้า GR-Sport นะครับตัวนี้เราเปลี่ยนอ่าเพิ่มไฟตัดหมอกให้มีซุ้มล้อให้นะครับโลโก้ GR นะครับผม เป็นเหมือนตัว GR-Sport ตัวท็อปเลยนะครับผม แบบนี้นะครับทำสีดำเงาให้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเป็นล้อนะครับล้ออันนี้เราล้อขนาดใหญ่ครับเป็นล้อขนาดยี่สิบนิ้วนะครับรัดด้วยยางสามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับคันนี้เนื่องจากล้อมันใหญ่เนี่ยเราต้องเพิ่มชุดยกกระปีกนกเข้าไปแล้วก็มีใส่โช้คเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับสามอย่างนะครับผม ต่อมาเป็น อา มือเปิดประตูดำให้นะครับผม พร้อมด้วยบันไดข้างเหล็ก ทรงแบบนี้นะครับ นะครับล้อหน้าล้อหลัง เป็นล้อ อ่าสไตล์ วี ไอ พี Off-road หน่อยครับผม มาดูที่ด้านท้ายนะครับด้านท้ายกันชนท้ายเราทำสีดำให้นะครับผมตัวอักษรโลโก้ GR ตัวอักษรดำทำสีให้หมดนะครับผม นะครับแบบนี้เลยแต่แบบนี้ครบเลยนะครับ ครับผมสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจกระบะ แต่งสไตล์แบบนี้ดุดันนะครับ เรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันได้นะครับราคารถคันนี้อยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งนะครับผม สำหรับวันนี้ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ